สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อพ่อกับมนให้อีกคือเก่าครับเมื่อนี้ครับ สภาพอากาศ การทำงานที่ประเทศอิสราเอลครับผม เก็บแตงโมพี่น้องนี่เมืองรอดมื่อนี้ พายุพายุพี่น้องพายุ พายุพายุโอ้ย ล่มพี่น้องล่มล่ม กูนะฟังเสียงกระโดดพี่น้องแม่บ่เห็นยัง เนี่ยพี่น้อง เบิ่งพายุ พายุทรายพี่น้องพายุทรายครับวันนี้พายุทรายเขาโอ้ย อากาศแต่ละเมื่อแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ยบ่คือกันพุ่นนะเบิ่ง คนนายะคนนายะจ้าเม่นทักทายพี่น้องนะครับเป็นยังไงมื้อนี้ เป็นยังไงมันเป็นยังไงก็มื้อนี้เป็นยังไงก็
ฟุ้งหัวเท้าฟุ้งหัวเท้า
โอ้พายุพี่น้องพายุทะเลทรายพี่น้องเอ้ยจะมัน ข้าวเที่ยงก็จะบ่ได้กินนะพี่น้องมื้อนี้บ่ต้องกินไม่หรอกครับผม สิไปรีกินยังไงบ่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาแนมหยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ย มันบ่แม่นฝนนะพี่น้องลมครับลมมาหอบมาขี้ดินทรายครับพี่น้อง โอ้ยกูนะ อยากบอกอยากบอก โอ้ยเอาเอาลงไป เมื่อไรเมื่อวานนี่แดดเปรี้ยงเปรี้ยงมื่อนี้เอา จัง โอ้ลูกพี่อะไรไปลูกพี่อะไรไปพุ่นน่ะโอ้ พายุพายุวันนี้พายุ หมอนไม่เห็นอย่างแล้วครับวันนี้อาจารย์หัวหน้าว่า ไปดูข้างนอกไปดูข้างนอกครับผม โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง มุนอายะมุนอายะ โอ้ เป็นไงลูกพี่นี่มันมีทุกปีหรือเปล่าเนี่ยหน้าแรงหน้านี่ อ๋อเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติเลยใช่ไหม
ได้แล้ว
โอ้หนุ่มไทยเพิ่งเคยเห็นครับถ่ายถ่ายถ่ายคลิปสักหน่อย โอ้ ไปไปไป เดี๋ยวเฮาสุดท้ายแล้วเฮาสุดท้ายแล้วเฮาสุดท้ายแล้ว โอ้ยเนี่ยไม่เห็นเลยคุณน่ะ จังพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาเอานี่คือพวดคือพวดเดี๋ยวมันนี่ไม่เห็นการยากดีประเทศอิสราเอลเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบสามครับพี่น้องสวัสดีวันที่ยี่สิบสามครับวันนี้ เบิ่งสภาพอากาศเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดู เที่ยงนะพี่น้องเที่ยงมื้อนี้ครับเป็นยังไงครับผม เฮ็ดงานโอ้ลำบากอีครับประเทศนี้ครับผมเบิ่งเอาครับผม ฝนพายุสิมาครับผมพายุลมแห้งแล้วพี่แต่ขี้ดินทรายรถพี่น้อง หมดนายะ เอาจากไหนครับเฮาสิได้กินข้าวเที่ยงบ่ครับผม
จะได้กินตำบักหุ่งครับ
โอ้คือสิบ่ได้คือเด้อครับตำหงจังซี่บ่ครับผม
นายกด้วยนี่เบิ่งนายกด้วยนี่
บ่เบิ่งอีพ่อนายกดูครับผมปุ
บ่เห็นหน้าเลยมื้อ้นี้
ยให้ก็กันเพิงไว้แม่นเนาะ
โอ้ไงไหลไงไหล
โอ้ ง่ายหลายง่ายหลาย
เดี๋ยวพอเห็นในในระยะเก้าเมตรนี่ โอ้สุดยอดเลย
เที่ยงแล้วพี่น้องเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
เรื่องแล้วนี่
สิกินข้าวได้วะเนี่ยลูกพี่ว่าขี่รถมากินบ้านมาเฮาหุ่นน่ะ ขี่เมื่อไรวะลูกพี่ถามจ้าแม่นตัวว่าซั่นดอก
อืม กินก็กินไปแล้วในห้องอยู่แล้ว
โอ้ยบ่เมื่อกินข้าวก็สิกินไสดอกมันกินบ่ได้เด้เนี่ย
กินไม่ได้กินไม่ได้
อืมเดี๋ยวตั้งแต่ขึ้นนอนตัวแล้วแล้วนี่
ก็คืนหนึ่งก็เมื่ออันตัวนี้
อืม ไม่สิขึ้นแล้วก็เมื่อเลย <laughs>
เราจะว่าเราจะว่า ว่าง่าย
อืมเมื่อกินข้าวกินน้ำซะก่อน กันว่าจ้า
งั้นไอ้พายุมันเศร้า จังไรเองว่านะ ยากอยู่เลยตกลงครับพ่อใหญ่
ก็ต้องให้บ่ได้ไปกำลังเคลียร์อยู่
แก้ไปเท่า เบียกเบียกเลยมันนี้เนี่ยเบียกตรงเวลาเลย
วันจีได้ชงได้ว่าเนี่ยมันมีแต่ขี้ดินเนี่ยมันจีได้เมื่อเอาอันล่มเป่าถิ่มซะก่อนว่า <laughs> มันจีส่งได้ว่าเขาจะเอาว่ามีแต่ขี้ดินทรายนั่น
เป็นหยัง
อืม
เขาก็ตั้งใส่เหรียญใส่เหรียญก็เอาเครื่องเงินฉีดยาเข้า
โอ้นั่นนะครับป้าแม่นอยู่
เอาเลย
เป่าออกเลยยังวะ ลูกพี่ว่าคันเขาให้เป่าก็สิได้เป่าแล้วว่าซั่นว่า
เออจังสันนะเอาเครื่องฉีดยาเข้านะมาเป่าพูดเขาเดียวฉีดยา
บ่ยากบ่ยาก
ยากไม่ยาก
แต่ว่าตอนนี้อันปัญหาคือจะเอาเมื่อจังไหนมันเอาเมื่อบ่ได้พี่น้องมันบ่เห็นทาง
หาคือเจ้าสิเฮ็ดจังไดได้นี่ตอนนี้
ตอนเที่ยงแล้วนะต้องกินข้าวก่อนนะอันดับแรก <laughs>
บ่เห็นหน้านายกเรื่องมื้อนี้
บ่เห็นนายอยู่นายกเลยพุ่นน่ะปิดปานกันเพิงพี่น้องเอ้ย โอ้เอาเอาหมูแดงสิลงสู่เบิ่งครับพี่น้องคลิปนี้เอาเอาครับผม